ระทึกเรือนำเที่ยวล่มกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ผู้โดยสาร 60 ชีวิตรอด เกิดเหตุเรือล่มกลางแม่น้ำเจ้าพระยา เจ้าหน้าที่ช่วย 60 ชีวิตปลอดภัย กรมเจ้าท่าเร่งตรวจสอบ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา เกิดเหตุการณ์ระทึกขวัญ เรือนำเที่ยวลักษณะเป็นเรือไม้ มีผู้โดยสารเป็นนักท่องเที่ยวจำนวนประมาณ 60 คน ล่มกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงบริเวณตรงข้ามซอยสมเด็จเจ้าพระยาซอย1เบื้องต้นไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต โดยเจ้าหน้าที่สามารถช่วยเหลือผู้โดยสารและลูกเรือได้ทั้งหมดล่าสุดกรมเจ้าท่าร่วมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหตุการณ์ดังกล่าวแล้ว ส่วนความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไป